ทุกคนครับเราเราถูกกลั่นแกล้งนะครับ เราถูกกลั่นแกล้งนะครับ
อังตามีสุดเดียวอยู่
เออเฮงมีจุดเดียวแต่ว่าที่อยู่ก็ถือเสืออะไรเป็นไดเดี๋ยวสิพาไปแกะเบิงมูนะครับเขากำลังจะแกล้งกันนะ
เอาแม่
แกล้งมูคักหลาย เอาคือได้สีบ่คือมูสันเด้
ถามหาจระบี
ถามหาจาระบีแห่งหยังสเดช
คือได้สีบ่คือมู
พนายุข่างรถเต็มอยู่
เออป้าดงามบ่คัก ได้สีบ่คือมูหายนี่นี่แหม เอามูก็ได้สีขาวนี่ก็ได้สีดำ โอ้ยเนาะ
ยายเ
ไม่ยั้งล่ะ เอาพุทธไส้คือห่วงแง่เลย
นี่แม่อี
เออแต่ละคน
อีตับมึงนะ
อ๋อ
แป้งเย็น
โอ้แต่ละคนเดี๋ยวท่านผอ ท่านเอาท่านผอก็ได้นี่
เดี๋ยวมาใหม่เร็ว นี่เด้อแสงให้หน่อยจะนี่เด้อ
เออเอาเลยไปเลย บรรยากาศน้ำมันเศร้านะครับผม สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับผมสงกรานต์นะครับวันสงกรานต์ แต่ละคนแต่ว่าตอนนี้พระท่านอยากเห็นหน้าเจ้าของนะฮะ เอาน้อยอยู่ใต้เวทีก็ได้สีบ่คือมูนี่ น้อยอยู่ใต้เวทีก็ได้นะมูเป็นบ่นี่
ที่ได้เข้าบ้านก็เหนียว
ที่ได้ซักสุดไม่เหมือน ไปไปไปเถอะ เดี๋ยว เดี๋ยวแอบแต่ว่าบลอดแน่นอน โอ้ เมีย เฮ็ดบาปเอื้อยครับเหรอ
ชุดขาวโอกโลกมันเป็นผู้หญิง
เดี๋ยวเมียมือใส่สูทมือเล็กใส่สูทใส่เนาะมือเล็กนี่เนาะ โอ้ยหน่อยแต่ละคน เอาไดเป้าออก
มาเรียกใส่สีแดงมาเรียกใส่สีแดงค่ะ
เออ
แรกสีแดงเลยแล้วแหละของสีมุนก็สีนี้อีก สีแดงใส่เมื่อไหร่
มือเล็กใส่ตะบอดีสูตรเป็นวะนี่ อ๋อมือเล็กมือเล็กใส่ตะบอดีสูตรนะ เอาขึ้นได้หน่อยก็มู
ไม่เอาลายทอ
เอามาต้องซ้ำมูตัว
ก็ต้องเอาลายทอ
เออบ่ได้นี่นี่
ดูนะก้อนจะไปเอา
มือมือแรกนี่ล่ะ แต่ว่าจะมือใช้น้ำเดี๋ยวบ่มีสูตรใส่นี่มือแรกมีสูตรเดียว
ไปเกรดถอดสีหัวหนึงก็ได้
บรรยากาศตอนเช้านะครับ กับคณะหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยยูทูบเบอร์ตามกันนี่ดิ <laughs> เอาก็ได้แป้งหน่อยก็มูบยอมเด้อ
โอ้ยแสบนาล่ะแป้ง
บรรยากาศนะมันเศร้าครับ